ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับช่อง Khiwdotcom วันนี้เรามาเล่นไม่ใช่แบบผีครับ เรามาเล่น Buckshot Mayhem แบบนี้ก็ติดเรทอยู่นะ นะเอ้ยเกมนี้มันเป็นเกมที่ อะไรนะถ้าของแท้ก็เสียตังค์แต่ตามสไตล์เรางบน้อยนะครับ คือ Buckshot เม หรือว่า Shotgun Roulette นั่นแหละครับ ฮะ มีเมทัลด้วยเหรอ โอเค อยู่ในหน้าแบบก็เห็นแต่กระสุน shotgun มันมีบอกว่า single player กับ multiplayer ต้องกด multiplayer แต่ถ้ากด single player เราจะได้เล่นกับไอ้ผีตัวนั้นน่ะ อุ้ย นี่ผมเคยมาเล่นแล้วนะครับกับตอนแมตช์อุ่นเครื่อง นี่ครับ skin shotgun ผม
Wow.
ยิงตายคายแล้วรอด แต่ใครจะคายทันถามจริง
หาแล้วตาก่อน
<laughs> เราจะเล่นกันคนละสองตาพอนะครับ เพราะมันแมตช์มันยืดเยื้อมันนาน
สองตาครับผม
ชั่วโมงเลยเหรอ ไม่น่านานขนาดนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคาตอมนะครับเดี๋ยวตัดก่อน โอเค เมื่อกี้คาตอมเกิดปัญหาอะไรครับ
หมด
เน็ตหมดครับ ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นชื่อ Wi-Fi คือคาตอมเขาสมัครเน็ตหนึ่งเดือนไว้ใช่ไหมซื้อซิม สมัครเน็ตหนึ่งเดือนไว้ ตอนนี้ <laughs> เน็ตหมดนะครับ แล้วดูหน้าผมกับหน้าผมก็กับหน้ากับทอมมันต่างกันนะครับ คุณดูความโหดเหี้ยม จบชีวิตเลย เอฟเฟกต์ตดผมใช้ทุกคลิปเลยนะ ผมบอกไว้ก่อนโคตรชอบ เอฟเฟกต์ตดเออ แต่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 อย่าตดจริงนะครับ เหม็นนะครับ เล่นมากเลย
เอาแบบมีน้ำมีเนื้อ
โอ้อย่าคิดดิ เดี๋ยวคนดูกินข้าวอยู่ทำไงเนี่ย แบบนี้ก็ติดเรทนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคำเตือน
ผมใส่เลย ฮะ ไม่จบกันเอาจริง
ข้าวเขาแห้งแข็งไว้ดิ กินมาม่าเส้นอืดอะกว่าจะจบแม่งสองตา โอเคค่ะตอนนั้นเฮ้ยโอเคค่ะตำเด้งเดี๋ยวรอก่อนนะครับ มาแล้วค่ะตำเข้าแมปมาแล้วนี่ค่ะตำมาแล้ว เดี๋ยวรอค่ะตำค่ะตำอย่าไปกด multiplayer นะ กดเล่นคนเดียวมันจะไปเล่นกับ มันจะไปเล่นกับไอ้นี่ครับ มันจะไปเล่นกับไอ้คนขายของคนนี้พ่อค้าครับ ไม่เป็นไรครับพ่อค้าผมไม่ซื้อแล้ว
ซื้อมาเอาวิญญาณในตัวมา
เราต้องโอเค
แลกกับแลกกับการเล่นหนึ่งครั้ง
นี่มาละ อย่าเพิ่งกดเลยนะ เดี๋ยวรอ คาตอมมาแล้ว คาตอมได้ skin คาตอมไม่ใช้ skin ป่ะ หรือว่ามัน อ๋อ
แม่มันมันสูง
เหรอ
มันจะไม่ได้เขาซื้อว่า เจ้าของมันอยู่ไหน
ไหนขอลองขอดู inventory หน่อย ไม่มีจริงด้วย เอฟเฟกต์อะ หรือว่าเขาทำได้เป็นเอฟเฟกต์วะ ไม่ก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่ได้รับ
แบบช้าเข้าไหมเข้า skin
ไม่มีตังค์
skin อันนี้มันเลือกซื้อ แต่ตอนนั้นฉันได้สุ่มไม่รู้อะไป มาครับ เพื่อเป็นเวลาเสียเวลา เฮ้ ถูกแล้ว เสียเวลาถูกแล้วนะครับ เอาเฮ้ย เอาเขาตำรวจพ่อค้าต้อง <laughs> ตุนหลอกแล้ว เอาไม่ได้อ้ายเกมวะ reset นี่ reset reset เดี๋ยวรอเขาตำอีกแล้วเขาตำเกิดปัญหากับพ่อค้านิดหน่อยครับ reset ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวนะฉันขอดูกับปุ่มออกมันอยู่ตรง ปุ่มออกมันอยู่ตรงนู้นเลยแต่มันไปไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ต้องรอออกเข้าใหม่อีกแล้วนะครับ ผมว่าเราจะเล่นเล่นกับปลาไปเกือบแปดนาทีเจ็ดนาทีเดี๋ยวตัดอีกรอบนะโอเค ปัจจุบันแล้วอย่าไปหาพ่อค้านะมันต้มตุ๋น แต่ปิ้นมันสุ่มไม่ได้ฉันลองดูแล้วสุ่มได้ปะ สุ่มไม่ได้มันมีไว้โชว์
ไม่รู้ว่า
มันบอกว่าอ๋อมันบอก coming soon ก็คือ รอตอนอัปเดตเขาจะแจกโอเคปะมาโต๊ะนี้เลย เอาโต๊ะนี้เลยไหมล่ะ สองตาลุยกว่าจะได้เล่น
ไม่
เราต้องอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าเอาเออสิ่งของอะไรทำอะไรได้บ้าง เฮ้ยอธิบายการเล่นกันดีกว่าก็คือการเล่นคือยังไงครับช่วยอธิบาย
ตา มันจะมีกระสุนดำกระสุนแดงกระสุนดำคือมีแผ่นดำคือด้าน
ครับ
ลูก
โอเคกระสุนแดงคือ
กระสุนแดงคือมีลูก
โอเคก็คือเราจะสลับกันยิงใช่ไหมครับ แล้วอาวุธนะครับโคล่าคืออะไรครับ
อ่ะ
เขาเรียกอะไรวะ
ไม่ได้เล่นนานนะ
โคล่าอ๋อมันนี่เพิ่มเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดมั้งครับไม่ใช่ปะ
ว่า
นี่นี่มันดูอยู่
น่าจะเป็นในแน่ที่มันเราใช้
อ๋อใช่ใช่โซดาโซดาแล้วก็แว่นขยายก็คือสามารถ
เพราะว่า
ดูได้
แดง
ส่วนเลื่อยนะครับก็สามารถตัดเพื่อ
คูณสอง
ใช่ งั้นผมไม่พูดพร่ำทำเพลงกินโซดาก่อนเลยเพื่อใช้กระสุนออก
อ่า
ว้า
แดง
กระสุนแดงออกไปแล้วอ่ะ ก็ไม่เลือกชาร์จมากี่กระสุนเลย
หมด
เอ๊นี่ครับมีเลือดทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใช่ปะเท่าไหร่
กระสุนดำอ่ะ
มีเลือดทั้งหมดเท่าไหร่ หกคนละหกชีวิตถ้าใครเลือดหมดก่อนคือคนนั้นแพ้นะครับ ใช้ให้หมดเลยแล้วผมดูให้หมดเลย <laughs> ไม่เก็บไว้ตาอื่นดูให้หมดเลย
เฮ้ย
อ่า เอ้ย ตัว B คือ ตัว B ถ้าคือตัว B นะตอนใช้แว่นขยายตัว B คือกระสุนปลอมส่วนอะไรที่ไม่ใช่ตัว B คือกระสุนจริงงั้นมาครับได้เวลายิงแล้ว มาถ้านี่ครับ other คือด้านซ้ายก็คือยิงใส่ตัวเองเอ้ยไอ้ยิงใส่คนอื่นหรือว่า U ตัว Y ก็คือยิงใส่เพื่อน
ต่อไปก็จะเป็นแดง
ไม่รู้แหละ ดูไม่ได้ผมผมดูจอเขาทำได้แต่ผมแต่ ผมห้ามดูตอนไม่ขยาย ตัว B คือกระสุนปลอมนะจ๊ะ อันนี้เขาตามใช้แว่นแล้ว ผมผมเอาโทรศัพท์บังหน้าตัวเองอยู่ ตัว B คือว่างเปล่านะจ๊ะ ถ้าเป็นตัวอื่นก็คือกระสุนจริง
มีอยู่ข้างหน้าใช่ปะ
ใช่ B อยู่ข้างหน้าจ้า แต่ว่ากระสุนปลอมแน่เลย กินโซดาได้นะ ชักกระสุนออกอะ
เหรอ ตรงไหน
ถ้าจะกดยิงกดที่ปืนเลยเออ โอ้ย โอ้ยมันระเบิดมาเอา เปิดมาแม่งนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลย
เฮ้ย รอดได้ไง รอดได้ไง
ฝากไว้ก่อน ที่เหลือมันกระสุนปลอมหมดแล้วอะ
นี่เล่นใช้ของหมดเลยอะ
จะตอบปืน
มา
กระสุนปลอมอะมัน
เอา
อ๋อได้ของเลย อันนี้แอปเปิลนี่เพิ่มชีวิตครับโอ้ได้เยอะซะด้วย
เฮ้ยกุญแจมือเอามาฉันล็อกได้
กุญแจมือก็คือสามารถทำให้อะไรนะ ยังไงนะ
ให้เรากุญแจมือเราให้เราล็อกหนึ่งเธอ
ใช่ให้เราล็อกไว้หนึ่ง
อุ้ย
turn
เดิม
Wow.
เดิม ให้ได้เปิดก่อน อะตอมแน่เลย เราใช้อะไรเออถ้าใช้แม่ขยายต้องข้ามไปฉันเห็น มันมีเลสไนนะ ไม่เอานะ โอ้ยโอ้ยถ้าตอมถ้าไอไอเลื่อยคือหันแล้ว damage จะคูณสองผมรู้ชะตากรรมแล้ว
เดี๋ยวด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วก็ตอมรู้ไหมขยายคาตอมคาตอมรู้ปะเนี่ย ลืมเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันอยู่ตอนแรก ตอนแรกสุดตอนหลังโอเคนะ
ใช่ถ้าอยู่หน้าสุดคือกระสุนปลอมไม่เป็นไรครับ
อ๋อ เสียอยู่
มาคาตอมถือว่าพลาดไป
เสียอยู่ข้างกูดีวะ
ผมกินแอปเปิลแล้วเพิ่มมาหนึ่งชีวิต
มา
ใส่เลย
เอ้ยเดี๋ยวร้องหน่อยกูจะร้องอ่ะ
เลื่อยด้วยเอ้ยไม่เอาดีกว่าโซดาก่อนดีกว่า
โซดา
ผมอยากผมอยากผมวัดดวง
โซดาไฟ แดง
ว้า เหลือกระสุนจริงสองดำหนึ่งแดงหนึ่งเลื่อยเลยเลื่อยเลย
ดำหนึ่ง ดำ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 
มันแค่โอกาส
เฮ้ยเฮ้ยได้กินอาหาร
<laughs> โอกาสหนึ่งในสามนะจ๊ะ
ดำ
อึด
น้องแบงค์
อึดเอ้ย damage คูณสองนี่ฮะเนี่ยครับหายไปสองชีวิตนะครับ วูบ
เดี๋ยว
จากหกก็เหลือสี่นะครับ
แบงค์
เฮ้ยต่อไปตาฉันอีกรอบนึงใช่ไหม ตาฉันอีกรอบนึงตาฉันอีกรอบฉันใส่กุญแจมือ
เลย ได้เลย
ยิงเลยละกัน
โอ้
อุ้ยชิบหายแล้วมันเลือดมัน เหลือสุดท้ายนี่หว่า ยิงใส่ตัวเองสิยิงใส่ตัวเองกินโซดาก็ได้กินตัวกินโซดาก็ได้
ไม่กินแบบทำนั้น อุ้ยเหี้ย
<coughs> นี่ครับพอจบเขาเรียกอะไรพอจบกระสุนมันหมดแล้วก็จะได้ของมาใหม่เรื่อยๆได้กุญแจ
ได้กลับมาแล้ว
โซดา
ทำไมไม่ขยันได้เยอะจังวะ
แอปเปิ้ล เฮ้ยไม่ฉันไม่ได้ไปขยายได้แต่แอปเปิ้ลทั้งสวนเลยเนี่ย
เนี่ยปวด
<laughs> ขอบคุณจ้าอุ๊
โอ้
กระสุนแดงสี่นัด
ไม่ปลอดภัยบ้าเปล่าบ้าเปล่า
บ้า เปล่าเปล่า บ้าหรือเปล่า
คนแก่คนนี้มันคิดอะไรอยู่วะ
มีสี่นัดใช่ไหมรีบขังกระตอมก่อนเลย
เฮ้ย
กินแอปเปิลด้วย
ไอ้คนรู้
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ตายเลย
ยิงแม่งเลยไม่ต้อง
ลูกแบงค์ แบงค์สิวะเฮ้ย
เฮ้ย ได้ไงวะ มันโอกาส หนึ่งในห้าแล้วมันมีเหลือห้านัด
ผมเชื่อว่าลูกต่อไปต้องเป็นลูกแบงค์
แน่นอนแหละใครๆมันจะดวงดีว่าแบงค์สองรอบ เฮ้ย น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เอาไว้
แต่ตาตาคาตอม คาตอมจะใช้แว่นขยายเวลา ใช้แว่นขยายก็ได้เวลา คืออะไรวะ ไม่เป็นไร
แม่มันกดผิดอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้กดกุญแจมือมันกดธรรมดา
ตั้งใจกดเลยดิไอ้คาตอมก็เสียอาวุธไม่เป็นไรครับขอโทษด้วยขอโทษแทนคาตอมนะครับคาตอมเขา เขามือใหญ่ไปหน่อยนะครับเขากินเยอะช่วงนี้ มีตัวหน้าส่วนตัวปลอม โอ้ นั่นแหละเมื่อกี้บีมาอยู่ที่ไหนล่ะ ด้านหน้าคือไม่ใช่ตัว บี ใช่ไหม เออถ้าด้านหน้าตัว เอ คือนั่นแหละ มือของจริง ยิงมาเถอะฉันมีแอปเปิลเป็นสวนอ่ะ อุ้ยมันดวงดีจังวะกระสุนจริงหายหมดแล้วนี่เหลือกระสุนปลอมนัดสุดท้ายละ มันเหลือลูกแบงค์แล้ว นี่ฉันรีบกินแอปเปิลก่อน
ตอบ
กินฉันกินฉันกินไม่ประมาท
ให้
กินแม่งให้หมดโต๊ะเลย
เฮ้ยมาต้องมาให้ใช้เยอะนะต้องไว้ขยายให้
โอเคลูกแบงค์เรียบร้อยจบจะได้รีบจบ
เฮ้ยแอปเปิลวะเออขยายแล้ว
โอ้ย
ไว้ขยาย
โอ้ยได้ไปขยายแล้วเว้ยได้แอปเปิลอีกแล้ว ฮะ
ได้ไป
แค่กระดาษเดียว ตาใคร
โอ้
โอ้ยโอกาส โอกาสรอดคือหนึ่งในสี
โอ้ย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 ่โอ้ยโอ้ย
ตาฉันเลยเหรอ
ยิงมาเลย จะเชื่อ
คอนเซปต์ต้องกินแอปเปิลก่อน
มันไม่ใช่ลูกแบท
แล้วก็ไปขยายตามเลย
ไม่ใช่ลูกแบท
อืม น่าสนใจ น่าสนใจ
เออว่าแล้ว เอาแล้ว
น่าสนใจดีนี่
ตายเว้ย
ลูกต่อไปฉันจะชักออกเพื่อความปลอดภัยก่อนอุ้ยเอามาเลยสองนัดแต่ถ้าฉันยิง เอาดีกว่า ชักออกลูกแบงค์ลูกแบงค์จงออกมา
แม่ง
ถือว่าตัดโอกาส ตอนนี้คือห้าสิบห้าสิบ จะยิงใส่ตัวเองหรือจะยิงใส่คาตอม
ยิงเลย ยิงฉันนั่นแหละ
ยิงใส่ตัวเองแล้วกัน
ปั๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
รอด ฉันได้ยิงใส่คาตอมอีกรอบนึงใช่ปะ นี่แหละ จงเรียกฉันว่าเทพเจ้าดวงดี คาตอมเลือดเหลือหนึ่งว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง สูสี แต่ฉันแค่มีแอปเปิลเป็นสวน ได้ไหมขยายแอปเปิลมาหน่อยดิ
นอนไม่ได้แล้ว
กุญแจมือ
นอนไม่ได้แล้ว
แจมือของเต็มใช่ไหม
อืม
หูฉันได้กุญแจมือสอง
ให้นอนล็อกเลย
แม่ค่ะหู
โอ้
เอาเรื่องอยู่นะ
สวนเลย สุดดังเลย
แต่ตอนไม่สวยแล้วเนี่ย เฮ้ย จะใช้แม่ขยายก็
นะ
เอากินก่อน กินโซดามันก็ได้นะ
โซดา
เพราะมันกระสุน
โซดาไป
สรุปกระสุนแดงออกมา กระสุนแดงเหลือนัดสุดท้าย สรุปกระสุนแดงออกมาอีกรอบนึง รอดไป ไม่ขยายเลยไหมล่ะ ยิงตัวเองเลยเหรอ เลือดเหลือหนึ่งนะ
เฮ้ยเหลือสองเหลือสอง
อ๋อ ไม่ถ้ายิงถ้าอ๋อ ไม่ถ้าเป็นลูกจริงไง ยังทำอะไรฉันไม่ได้นะไอ้หนู โอ้ยจริง ถ้าเป็นตัวเอคือกระสุนจริง ทำไมมันทำไมมันดูจริงใจวะ แค่ดูกระสุนมันโอ้ย
ยิงเอง
เฮ้ย
ปัง
มันมันคาตอมทำให้ฉันลุ้น คาตอมอย่าทำให้ฉันลุ้นได้ปะ
ได้ละ
กระสุนแดงเลยนะสุดท้ายละ ตัว A คือกระสุนจริง ตัว B คือกระสุนปลอมนะจ๊ะ
อืมยิงวะ ยิงไปอีกรอบ
เฮ้ย เชื่อไหมว่ากระสุนกระสุนแดงไอ้นัดสุดท้ายอยู่กับคาตอมแน่เลย
ปัง
ทำไมไม่ออกมาเป็นกระสุนจริงว่าเกมพลิกอะไรเงี้ย ไอตัวที่แอบใส่กระสุนจริง
อืมเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กระสุนปลอมมันมีกี่นัดไม่รู้ แต่กระสุนจริงฉันรู้มีนัดเดียว
หล่อแล้ว
ใช่ มันไม่ มันมีสองนัด แต่มันออกไปนัดหนึ่งก็เหลืออีกนัดหนึ่ง
จะล็อกผมอีกนานเลย
ก็ของมันเหลือ ยอมรับซะเถอะว่าเขาไม่ได้รักคุณ
ไม่ยอม
แกพูดว่าอะไรนะ
ไม่ยอม
ฉันให้โอกาสพูดอีกทีถ้าเธอจะไว้ชีวิตแก
ยอมแล้ว
แต่มันสายเกินไปแล้ว
ไปไป หมดละ
หมดละที่เหลือกระสุนปลอม
ตัดให้
มันน่าจะหมดแล้วเหมือนกัน
ตัด
แต่ตอนแมงเลือดเหลือหนึ่งยังสูสี
ไม่เหลือเอออุ้ย
อุ้ยได้เลื่อยสวยดิ
โอ้แอปเปิลมา
อุ้ยเลื่อยสองอันอะ กุญแจมืออันนึง กุญแจมืออีกอันนึง
โอ้ย
แอปเปิลอยู่ไหนแอปเปิลอยู่ไหน ตาฉันปะ
อุ้ย
อุ้ยหนึ่งในสาม เฮ้ยไหนๆของมันเยอะแล้วก็ขอใช้หน่อยละกันก็จะขังไม่ให้แกได้มีวันออกมาเอาจะขังอยู่นี่หว่า กระสุนแดงมาเลยดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะ จบแล้วแหละ
เอาอีกแล้ว
คุณบ่ายด้วย หนึ่งเหลือหนึ่งต่อหนึ่ง แต่กุญแจมือได้ไหมไม่ได้
แจมือบ่อยจังวะ ใช้อยู่แล้วแหละใจร้อนจังวะ
ขอวัดขอวัดเลย ถ้าแพ้คุณจะหัวร้อนไหมครับ
ตายแน่เหี้ย
คุณไม่หัวร้อนนะครับ
หัวร้อนเชี่ยวน้ำตา
คุณอย่าโกรธผมนะ
เชี่ยวน้ำตา
ผมไม่รู้นะดวงคุณนะไม่ใช่ดวงผมนะ
เฮ้ย
ชิบหายแล้วเวรกรรมมีจริง
กูจะกินแอปเปิ้ล
เวรกรรมมีจริง
กูจะกินแอปเปิ้ล
อุ้ยเอาเรื่อง
โอ้ย หมดแล้วนี่ ไม่เดียวนี่
เฮ้ยดูได้ไงใครบอกแก
มันเหลือมัน
ใครบอกแก
มันมีสาม
เออ
ฟันออกไปสองแล้วอ่ะ
ไม่เลือดอาบเลย อุ้ยเริ่มแล้วไงไอตอมอยากไอตอมเริ่มแผงฤทธิ์
แอปเปิ้ล
โซดาเอามาทำหยองอะไรอุ้ยแอปเปิลสวยดิ ไว้ขยายไว้ขยายโซดามาทำไม
เฮ้ยแจมือ
เอาอุ้ยโซดามาทำไม
นี่เว้ยขอแจมือนี่เนี่ยไม่ค่อยอยากพูด
อุ้ย
เฮ้ย
มีห้านัดกระสุนจริงสอง
ตกเพลินเลยฉันอะ
อุ้ยเราเล่นตาเดียวดีกว่าเนาะเพราะมันนานนานอยู่ ไม่รู้ตอนนี้ขอกินก่อนแล้วกัน
มันตายวะ โอ้ย
ตอนนี้แบบเอาชิบหายกินผิดไม่เป็นไร ฉันรู้ว่ามันเป็นกระสุนปลอมอยู่แล้วแหละนัดแรกใครมันจะดวงดีขนาดนั้นเออ
มันยังเป็นรอบเลยวะ
แจมือมาอีก
เฮ้ยกูโดน
สดสดโซดาอีก ฉันรู้กระสุนดำดำดำเอาแล้วไง
โอ้
น่าลุ้นขึ้นหน่อย
แดงสอง
แดงสองมันมีห้านัดใช่ไหมมันมีแดงสองเหลือสาม มีกระสุนปลอมนัดเดียว
ยิงมาเลย
แล้วฉันหันไปแล้วใช่ไหม
ยิงมาเลย
ได้ดิแกเรียกร้องเองนะ
โอ้
สวยดิ เลือดเหลือหนึ่ง แล้วมันจะเหลือตัดสินคือลูกนี้ ว่าจะเป็นกระสุนปลอมหรือจริง เอาให้ลุ้นหน่อยไหม เอาให้ลุ้นหน่อยไหม
เอาอีกทีขยาย เว้ยลูกดำ
เฮ้ย อะตอมรอดตัวไป รอดตัวไป ฉันสงสารตอมตอมไม่หัวร้อนนะครับ
ร้อย
เพื่อความสนุกบันเทิง
โอ้ยโอ้ส่งไปเลย
เฮ้ย ทำเดี๋ยว เออต้องสอนทำไม
ขอย่อยหน่อยย่อย
อ๋อย่อยย่อย
ย่อยย่อยเยอะ
เอามาแบ่งฉันบ้างก็ได้
ไม่เอาไป สองว่า อ๋อ
เหลือไว้ก็ดีเดี๋ยวเขาต้องอาจจะเห็นคุณประโยชน์หรือว่าจะเคลียร์เคลียร์ที่ไว้แอปเปิล
โอเค ใช้ไปสองอัน
อาจจะเคลียร์ที่ไว้สำหรับแอปเปิลก็ได้
เอาละพอแค่ แม่แม่ขยะก็ยัง
<laughs> ให้ฉันพักก็ได้ มีกระสุนปลอมอยู่แล้ว ยิงใส่ตัวเองเลย
ยิงมือครับสรุปมีลูกสุดจริง
<laughs> สรุปมันแอบใส่ลูกกระสุนจริงว่ะอุ้ย
แอป
ดูด
แอปีเปิล เอาเอาแอปแอปเปิล
โซดามาทำไม
yes
ขอแอปเปิลบ้างดิฉันได้แต่โซดากับกุญแจมือเนี่ยฉันได้โซดากับกุญแจมือเนี่ย
ได้กุญแจมือ ได้กุญแจมือสาม
แกดูดิโซดากับกุญแจมือฉันเท่ากันอ่ะอุ้ย
อุ้ย
คาตอม
มาค่ะมันของฉันเออ
คาตอม
เย็บเปิ้ล
คาตอมไว้ชีวิตฉันเถอะนะ ฉันฉันไม่มีแอปเปิลเลยนะไม่ดูไม่ดู ไว้ชีวิตเถอะ ไว้ชีวิตฉันเถอะ
มาเลยลูก
ว้า เฮ้ยลูกปลอมจริงดิ เฮ้ย คาตอมยอมเหรอ เฮ้ยขอบคุณนะ ฉันจะไว้ชีวิตแก แต่ฉันไม่รู้หรอกว่าอะไรคืออะไรแต่ฉันจะไว้ชีวิตแกด้วยทำอย่างนี้ นี่วิธีไว้ชีวิตคาตอมวิธีไว้ชีวิตคาตอม
เอากระสุนดำ
วิธีไว้ชีวิตคาตอมคือแดกทั้งหมด
ไม่หมด
มันยังไม่หมดมันเหลือกระสุนปลอมไหม
โอ้ยบอกนั่ง
โอเค
ที่อยู่ในที่อยู่ในกระเป๋า
ใช่ฉันอยากได้แอปเปิล
อุ้ยนี่ตัวอะไรแอปเปิ้ล
กุญแจมือเต็มโต๊ะ
แอปเปิ้ลอยู่ไหน
คาตอมดูดิกุญแจมือห่าน
เปลี่ยนแล้ว
อุ้ยรอบนี้ฉันน่าจะอ่อนให้ไม่ได้มารีบจบเกมกันเถอะนะ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สี่สิบแปดอย่างด้วยกัน
ได้ มากเลยตอนนี้ไปกินแอปเปิ้ล
คัดออกไปก่อนเลยหนึ่ง
ลูกแดงแน่เลย เฮ้ย
มันมีลูกแดงกี่นัดอ่ะ
แดงมีสามลูกดำน่าจะมีสี่
เอาแล้วไง
ล็อกแล้วสอบยอมล็อกว่ะ
วัดใจ
ตายแน่เลยยิงมาเลย ฉันยอมตายว่ะ
ยิงตัวเองดีกว่าวะ ฉันรู้สึกเห็นหน้าคาตอมแล้วมัน
เลย
เอาเรื่องอุ้ย
เออเออ
แล้วแปลว่ากระสุน
ไม่นะประเด็นคืออะไรคือผักด้วย
แปลว่ากระสุนแดงหมดแล้วดิ เพราะเมื่อกี้ฉันดื่มโซดาแล้วมันก็กระสุนแดงหมดแล้ว
ประเด็นคืออะไรประเด็นคือ ผักออก
ยิงผมมาให้หมดเลยครับ สรุปแม่งมีกระสุนจริงเฮ้ยมันมีกระสุนจริงอยู่อีกนัดหนึ่งปะ
อุ้ย
ฉันกินฉันฉันกินโซดา
ตอนแรกครับไปหนึ่ง
ยิงไปอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
เจอ
แล้วเมื่อกี้ฉันยิงตัวเองไปแล้วก็ขอขอยิงคาตอมบ้างแล้วกันนะ
เออปังเฮ้ย
เฮ้ย ก็ต้อง
ไม่ไหวแล้วอยู่
เอาเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
นะ
เฮ้ย เคลียร์กระสุน
เริ่มดำ
ชิบหาย เดี๋ยวว่าดำหมดแล้ววะ มันเลย
เพราะว่าเหลือจะดำมาดิเพราะว่า
จำไว้นะแก
อันสุดท้ายต้องเป็นแดง ใช่ปะ
ใครอยากลองขอขอพายไปเถอะ
ใช่ปะแดงแน่เลยปัง
อ้าวฉันขอโทษนะน้องฉันขอโทษนะ
แล้ว
ฉันขอโทษ เออตบมือให้ฉันด้วย ได้เงิน นะ ยังรอดยังรอดอยู่วะ Match over เย้ จบสักทีเกือบครึ่งชั่วโมง
ได้ตังค์ห้าบาทห้าบาท
ฉันได้ตังค์ฉันได้ตังค์ร้อยกว่าบาท
สามสิบหกบาท ฉันได้ตังค์สามสิบหกบาท
โอ้ย มีอะไรเนี่ยร้อยห้าสิบเพื่อน่าจะเอ็กซ์ตร้าช่างมันเถอะ โอเค มาปิดคลิปมาหาที่ปิดคลิป
ค้างค้างเลยค้าง
ปิด ปิดกับพ่อค้าแล้วกันแต่อย่าไปเดินปุ่มเขียวมาแล้วกัน
ไม่เดือน
พ่อค้าครับ ขอ
ไปเลยหลับไปเลย
พ่อค้าครับ เออด้านหลังเลยค่ะ
ไปเลยร้านเลย
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็
กระดิ่งนะครับ
เออลืมกดแชร์ด้วยผมพูดผิดครับ โอเค
ไปบุยไปบุย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับปุยปุยโอ้
ไปบุย บุยเย่
ย ผู้ชนะมีแค่คนเดียว